เป็นที่แน่ชัดแล้วนะคะว่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กลับมาระบาดในประเทศไทยเป็นระลอกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวเลขก็พุ่งสูงขึ้นอย่างน่ากลัวจนบางจังหวัดก็ประกาศล็อกดาวน์ปิดจังหวัดไปแล้วนะคะ และอีกหลายๆจังหวัดก็ประกาศงดมีการจัดงานเคาน์ดาวน์ปีใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ จากสถิติผู้ติดเชื้อที่ผ่านมาพบว่าทุกคนมีโอกาสติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กทารกเด็กเล็กเด็กโตกลุ่มผู้ใหญ่กลุ่มวัยทำงาน กลุ่มผู้สูงอายุหรือแม้แต่กลุ่มคนออกกำลังกายคนที่เป็นนักกีฬาก็มีการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยกันแล้วทั้งสิ้นนะคะ จากรายงานผลการรักษาที่ผ่านมาพบว่าคนที่เสียชีวิตจากไวรัสโควิด สิบเก้า ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันของร่างกายที่ต่ำนะคะ อาจจะเกิดจากช่วงวัยที่สูงขึ้นหรือมีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ ผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ได้รับการประคับประคองการดูแลรักษาจนร่างกายมีภูมิคุ้มกันที่สูงขึ้นก็สามารถหายจากโรคได้ภายในระยะเวลา สิบเก้าถึงยี่สิบสอง วันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงนะคะ ด้วยการออกกำลังกาย ช่วงนี้ก็เน้นการออกกำลังกายที่บ้านนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ เน้นทานผักผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงนะคะ ทานเห็ดบางชนิด เช่นเห็ดชิตาเกะที่มีสารไบโอแอคทีฟเบต้ากลูแคนนะคะ เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย และทานวิตามินรวมเพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าร่างกายได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ ภูมิต้านทานแข็งแรง ร่างกายแข็งแรง ร่างกายก็จะต่อสู้กับเชื้อไวรัสหรือโรคต่างๆได้นะคะ แล้วเราจะผ่านมันไปด้วยกันค่ะ